ໝູປ່າບໍ່?
ຊິເລີຊາຈະວ່າ
เฮ้ย นาอดอันเม่นนั่นเลย
<laughs> สิเลือซาตัวนำๆนะ
โอ้เพราะว่าเม่นบอกเดี๋ยวว่าเม่น
ตัวเพอวะ
เคยเห็นบ่
หนู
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 หนูบ่มีหนามแม่นบ่หนู
<laughs> เกลือเป็ดบ่ นางหมดเป็นเกลือเป็ดนะ นี่เฮามาฮอดเฮือนบัดนี้เฮาสิมาดังไฟจี เหม็นกับหมู นี่นะ พอดี4 โมงกว่าๆตอนนี้นะ มาอย่างทุลักทุเลเลย มาฮอดเฮือนก็สิดังไฟจีหมูนะกับเหม็นเพราะว่า มาฮอดนี่ก็ค่ำละ เครื่องคองก็ได้ปะอยู่พูเลยเอามาบ่ได้ กระสอบเครื่องนะก็ ไปเทื่อหน้าจังไปไปเทื่อหน้าจังไปเอา กระสอบนี่ต้องได้ปาดเลยนะเพราะว่า เหม็นนี่เอาเขาไปแล้วเอาออกบ่ได้ มีแต่ทาไฟติดก่อนนะจังจี ไปปลารอบนี้ถือว่าโศกบ้านขนาดเลยนะ ปกติแหละอยากให้ถึกหมูนี่ก็ยังยากอันนี้แห้วสปริงเขาซื้อมาสองอันถึงหมดเลย ทางเหม็นทางหมู อันนี้ก็แม่แตงโมต้มน้ำลวกเหม็นนะ เหม็นในลวกเอา ເໝັນໃນເຮົາຕົ້ມນ້ຳແລ້ວກໍລວກ ລວກລົກຄົນແລ້ວກໍຈັ່ງຕົວະເຄື່ອງໃນມັນອອກກ່ອນ ຈັ່ງມາເຜົາ ເພາະວ່າຢ້ານມັນຂົມ ເຄື່ອງໃນມັນຊິຂົມໝົດເລີຍໄດ໋. ນ້ຳມັນນີ້ເອົາໄວ້จิ้ມຫອຍກັນ
จิ้มหอย แล้วเราแกงหอยให้แซ่บ
แค่ที่รถนี่สอดพุดแล้วแหละนี่ ส่วนแม่แตงโมก็ถอนขนเหม็นนะ
ดึงยากมายันน้ำมันฝา
ดึง เดี๋ยวถึงน้ำร้อนพุ่นแล้วมันจะดึงง่าย
บอก
นี่ก็มาอยู่เฮือนก็สบายแนวหนึ่ง น้ำใส ตัวเข็บลายน้องหมูนี่
เฮ็ดเฮ็ดตกแห้งเนาะ ยูเมนนี่ก็ยัง
ปาดตัวนี้ออกนะ มันจีได้ปาดอิ่ม
มันว่าปลาแล้วนี่มันเป็นที่
แม่นนี่เกือบสามหมูเลย
ที่ออกมา
มีแต่ทาน้ำเดือดแล้วก็จังซี่ลวกเหม็น ส่วนหมูนี่ก็เผาเลยนะ พดน้ำแล้วก็เผาเลย พี่เลิศนะ
หมูบ้าวะ เฮ้ย
พี่เลิศซาจะวะ
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็เห็นเด้
เฮ้ยไม่เคยได้หมูป่าเขาไม่เคยเห็นหมู
อ๋อพี่เลิศจะว่าหมูพี่เลิศเอา
หมูป่า นาอดอันเม่นนั่นเลย
พี่เลิศซาตัวนำๆนะ
โอ้เพราะว่าเม่นบอกเดี๋ยววะเม่น
ตัวเพอวะ
เคยเห็นบ่
หนู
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 <laughs> หนูบ่มีหนามแม่นบ่หนู
หนูเพื่อเป็นน้ำหนูเพื่อปัดตัวบักใหญ่หนึ่ง
เอาไปเลยค่ะ
เกือบสามหมู
เคยเห็นบ่
มาอีกไปไว้ในสองคน มื่อหน้าจะไปก็อยู่ในสองคนเลย
เอาเจ้าไปนำแล้วมือหนา
แม่นี่อันนั้นบอม
เยอรมันอันนั้นจะว่า
อันนี้จิ้มหอยเลย
ได้จ้ะ
เอออันเขาเอิ้นอันจิ้มห้อยบ่นะ
แม่นนะ
มันคือเป็นนั้น
จักจื้อมันเฮ็บเด้อฮะเฮ็บก็มีเด้อ
นี่เอฟ
เฮ็บลายเหม็นก็เฮ็บลาย
จับตาฉัน
เม่น เฮฟ
แต่เคยได้กินบ่
จับพอลายโตอะไรนี่จนได้เปลี่ยนเสื้อ
นั่นน่ะอันไตอ่ะน้ำมันน้ำมันนะ
จะหน่อยจังห้าอาบน้ำ
ไว้จะอาบแล้ว
เพราะว่า มันตายแต่หมูนี่ไปใส่เห็บอันไปใส่เหม็นนะ กว่าเขาใส่กระสอบเดียวกันมา
มาเอาแตะมูมันแล้วเห็บ
เพราะว่าหมูนี่มันลายเด้
เลยดีใจว่า
ลวกได้วะ
เหาะเสือนี่ ทีได้ทอดชะชามที่ได้ไปทอดชะนั้นเลย เอาเมนเชกระชามทอดจะมี
มัน
เอาคนมันคือยุดเขาแบบนั้นเนาะ
โอ้ถึงน้ำหอด
แม่นเห็บจับ
ลกง่ายปะนี่นะ
เดียวมาละ
เอาออกก่อน
อันนี้
ลกคนเมนก่อนขัวหมูตำลัง โอ้ย
อันนี้ดีคือเธออี ขึ้นกายมันเหยียบมันนั่น เห็บจับหูแล้วอยากกันก็ได้
คั่วแล้วก็แบ่งลายเฮือนอันนี้
มาก็มาตอนนี้
ลกคนแล้วมาเผาไฟนะ
ไก่บักนี้
นี่ก็มันยังลกวันได้อยู่ วันมันลกบ่ได้นี่ก็เผาให้มัน ขนาดมันลกง่าย ลกคนเมนนี่ก็ค่ำเลยนะ จะน้อยจังคั่วหมูต่อ นี่ก็ปู้
เอาไปจ้าเลย
ยากเลย
โลกคนมันมันจีทางนี้
แล้วบ่ลกแล้วบ่อันนั้น จีแล้วบ่
จีแบบนี้จีมัดมาปะเนี่ย
จีให้มันแหมๆแล้วก็จำได้จำหนึ่ง อันเฮาจีจะมันใหม่แล้วมันสิแตก พุงมันแตกแล้วมันคม
เพราะว่ามันจียากอันนี้มันลกขนมันยาก นั่นแหละขนมันนะ มานุวีทีวีไทยทุก เริ่มคำพอดีเนาะ
ทำแล้วมืออะไรนี่กะ คือคั่วหมูแล้วเสร็จเด้อ
เอาคืน
ຄົວເໝັນແລ້ວ ແລ້ວມາຄົວໝູນະບັດນີ້ ເຕັມກະຊາມເໝັນກະ ຈັກໜ້ອຍກະຈັ່ງແບ່ງຢາຍພີ່ຢາຍນ້ອງ ຄົວແລ້ວກ່ອນ.
จ้อยมาหัวโคมมาจ้อย โคมตัวนี้มัดแล้วนี่เห็นหง บัดมานแล้วก็มานคู่รอบโดด
ນີ້ກະ
บัดมีมานแล้ว
ເຮັດແລ້ວໝົດນະ ຄົວໝູແລ້ວ ມີແຕ່ຊິປີ້ງກິນບັດນີ້. ໂອ້ ນາຍພານປາຊິວມາແລ້ວເຢັນໂລດ.
ໂອ້ ນຳໜ້າໄດ້.
ເພິ່ນມາເພິ່ນວ່າຄັກແລະອາຫານນີ້ເພິ່ນວ່າ.
ເອົາໄປເລີຍຕົວນີ້ນະ ເນາະ.
ເປັນໄຂ່ລ້າງອີຫຍັງມັນກໍປີ້ງເລີຍ.
ອັນນີ້ນະ.
ເອີ ປີ້ງເລີຍນີ້ນະ ປີ້ງແກບເລີຍນີ້ນະ.
ເຜົາໄປເລີຍນີ້ນະ ແຄ່ແກ່ມັນເອົາບໍ່?
ນີ້ບໍ່ປີ້ງນະ.
ປີ້ງນະ ມີເໝັນແລ້ວກະຊີ້ນໝູ.
ໜັງເໝັນ.
ເອີ ໜັງເໝັນຕົວໜຶ່ງນະ.
ແລ້ວກໍໜັງຊີ້ນໝູນີ້ ໂອ້ ມາຄລັງມັນຄັກໄດ້ນີ້.
ແມ່ນລະ.
ໂອ້ ປີກໆ ຕົວນີ້.
ນີ້ເຮົາກໍມາມັກປີ້ງຕົວນີ້.
ເຮົາຕ້ອງແກ່ນະ ຕ້ອງສີມືກໍ
ໂອ້
ຕໍ່ສີມືອີກລະ.
ຕໍ່ສີມືໂລດ.
ລືມພອທາຢູ່
ຕົວນີ້ບໍ່ມັກປີ້ງ.
ເຈົ້າກິນຢູ່ບ້ານເຍີນີ້ຊະ.
ໂອ້ ຫົວໜ້າແຈ່ວນັ້ນນ້ອຍແທ້.
ລອງ
ທາງນັ້ນກໍປີ້ງ
ກຳລັງປີ້ງ
ທັງເໝັນທັງໝູ.
ເໝັນໜັງເໝັນມີເມົາບໍ່?
ອັນ ໂອ້ ໝາກກະລັງເໝັນນີ້ຄັກແທ້ໄດ໋ນີ້ເນາະ ບີໝູປ່ານະ ອັນນີ້ປົນເຫຼົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອ້ ຂົມຄັກແທ້ໄດ໋ນີ້ ເບິ່ງກະ <laughs> ກິນແຕ່ລະເທື່ອຈະປ້າໂຕ ໄດ້ໝູພາກິນເລີຍກິນນຳ. <laughs> ໂຕ ຫົວໜ້າເພິ່ນໃສ່ເອົາປີໃສ່ອັນນ້ຳອ້ອຍນາ
ແຄນແລ້ວນີ້ນະ ຕັດເອົາແມ່ ຕົວນັ້ນນະ.
ບີບຈວາກແລ້ວນະ.
ຈວາກແລ້ວນະ ຍຳໂລບໂລດນັ້ນນະ.
ວ່າແລ້ວໂລດ
<laughs>
ກິນຟຣີເທົ່ານັ້ນເລີຍເຈົ້າ.
ໃຫ້ເຈົ້າຜູ້ດຽວໄດ້ ອັນນັ້ນໄດ້ ຂ້ອຍເອົາເລີຍໄດ້.
ນີ້ກໍບິດໄດ້ເຍອະໄດ້ແບບນີ້ ຂົມໝູດອຍໄດ້ ມີມັກກໍເລີຍເຈົ້າເຈີ ໂກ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  ອ້າວ ປາຕົກຄັກຂະໜາດນັ້ນນີ້ເຈີ.
ໃສ່ໝົດນະແມ່ນເລີ ມັນກະເທີນໄດ້.
ລອງດ້ວຍ ລອງດ້ວຍ ລອງດ້ວຍ.
ໂອ້ ທ່ານຫວີຜົມເນາະ ຫວີຜົມເລັບໜ້ອຍແຄ່ນັ້ນ ໜຶ່ງ ສອງ.
ໂອ້ ທຳໃຈມັນນະບໍ່.
ສຳຄົນກິນຢາໄຂ້ແລ້ວດິເຈີ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເຈີ.
ມາ ຕົບເອິກໃສ່ຫອມ.
ไต่ก็คือด้วยตอนเสียเอ็นนี่โลด
น่าพักบุรพาอะไรเนี่ย
ก็กำลังปีก
เลยพอเลื่อนมากราบอี
โอ้ทางหัวหน้าเพิ่นฟาดตับดิบโหลดตับหมู
อ๋อนี่บอก
พันตับ
ตับดิบโลด ตับหวานได้เลย ตับงูตับควายคือ
โอ้ทั้งเฮานั้น เออในเลยนะทั้งพักเพิ่
พักกำพู
พักกำพูทั้งลาวนั้น
บ้านคอยเอิ้นพระอีเลิศอันนี้
เลิศเนี่ย
พังนางเลิศเขาว่าพังอีแกแรงโพด
บ่แรกเขาเอิ้นเนี่ยนะแต่มาแต่สมัยใดล่ะ
โยกันว่าน่าถ้ากันย้อนเด้เนาะดียาไอ้ปู นอนแห้งไกลเลย
อีหยาเลย
แนวเขานั่นสิ
นั่น
อีปูอีหยาเลยติ
ตับดิบห่อพระอีเลิศเนาะ
โดย
มันก็สุดในนี่แหละเนาะ สองตอนสอน
อันนี้เขาอยู่กินกาเฮ็ดได้เลย
เอ้าเมียหายบ่
โอ้กินดีไปจนเมียหาย
ตัวคุยแจวคัก
แม่ทำอีกคนเลย
FC เยอะเลยน้ำลายเหยเลยนะ
แม่นบ่น้ำลายเฮย
เย็นเดินไหนพี่มาเลยนั่นนะ
มันมีบัน
หากระซ้ำจะบีนะ
มันนี่ก็มา ซอยแหลกก็มาปั้น ให้พี่ให้น้องนะนี่ก็
ไม่ชมเลยบ่ส่งให้ชมเลยบ่
จงแล้วบ่จงแล้ว
ส่งว่า
โอ้ยหาบันปันที่จะเป็น
หมูแล้วก็เหม็นสองอย่าง
พี่เมนพี่
โอ้เหม็น ปั้น สินหมูบัดนี้
เอาเม็ดแล้วก็ไปว่าเนาะ
ปั้นเฮือนไก่แล้วก็ปั้นพี่ปั้นน้องนะ ทางนั้นก็ปีนแก้มอยู่
เจอตรงนั้น
นี่ก็ล่นมาปั่นกันเนาะ
มีแต่พันปลาชี่อยู่ได้เป็นหัวหน้าปั่น
งามขนาดโลด
จะได้เข้าหมู่จะได้เข้าป่านหมู่มาปั่นนะรู้นะคุณอ่ะ ไอ้ตรงข้างเนี่ยเอาเด้อ
แม่นนะพูดตรงข้างนะใหญ่เลยฮะสังเกตบ้างนะ
ตรงข้างเนี่ยเจอตรงยางเลยตรงข้างนะ
ธรรมดาแล้วเนาะ
ปั้นสินหมูแล้วก็มาปั้นสินเหม็นบัดนี้
พูดชูได้ค่ะ
เอาแม่อะไร
บ่ขอเอาแล้วแล้ว
เจอตรงยางก้อนนั่นนะ
ตัวเอาแกงขามันเอา
ตัวนั้นเจอตรงยาง
เจอทงไว้โลดแต่ละทงนะ
เจอตรงยางแล้วก็ปั่นตัวนี้มันอีกตรงนะ
ปั่นตัวนี้ แล้วเราก็ชื่อ
กันย้ายๆกันไป
ไม่เท่าในพูดนึงบอก
ไม่เท่าตัวนี้
นั่นแหละปั้นแล้วแล้วว่าบัดนี้
แล้วมาละ
เชื่อพูดเฮาตรงข้างนะ
จักเลิกเป็น
ว่าอันแพ้นะ
อันนี้อันห้าวได้ รู้มันไว้ต้มกาแฟ
เชื่อตรงข้างเอาบัดพูดเริ่ม
ข้างอันนี้ได้
พูดนี้บ่พูดนี้เนาะโอ้ตัวนี้เรา
อันเม่นกับหมูใส่น้ำกันเลยบ่
เป็นทงเพื่อทงมัน
เพื่อทงมัน
แต่ว่าใส่ซ้อนกันเนาะ
ใช่ช้อนเดียว
โอ้
ก็
ให้เขาไปเลือกกินไผกินตัวใดกะ
ปั่นกระเพาะมันเหมือนนะพุงมัน
อ่ำน้ำอ่ำน้
ยำกลันกลันเลยนะ
ปิ่งพุ่งมันนี่แหละแสบนะ
หมดโตมันเลยพุ่งมันเลยแสบ
เย็นน้ำอ้อยหน้านะจะผ่านไปซิว
ห้ามไม่ให้เลย
เงินน้ำมันไหน
เอามาเขานะใครนะ
โอ้
โอ้มิงก็ได้พอได้
นั่น
ยอดชีมีหัวมายอดปลายอยู่อีน
สั่งเย็นเลยๆนะ
เรือชูนี่มาขลังมันบ่
โอ้ยไม่ถือแพงแล้วเนาะ ถือแพงโอ้ยพ่อนั่นเหรอ
เอาอีกแล้ว
มีพญาอีละเอาจะรอยนี่นะโอ
เนี่ยลายแล้วบ่
้มาเนาะ เดี๋ยวโอ้ยพอดเลย
เอากินมืดไปนะเจอเลย
พากันกิน
กินข้าว ไม่ยากอีง่ายไม่ง่ายแม่
แกมน้ำอ้อยหน้า
อ่ะ
ปิ้งอีแถวเบื่อ
ฮะ
โอ้แต่ง
ใส่น้ำกินน้ำเนาะ
อืม
ปิ้งน้ำ เต็มเตาไฟอยู่
ผู้ช่วยท่านกินจีเดี๋ยวอยู่เม็ดละ
โอ้น้อยใจเลยได้นะเนาะ
กูจอยไปกินก็
เยอะ
ผู้ช่วยไม่กินผู้ช่วยในทางกิน
แม่นอะไรได้ฮะกินอีกอะไรได้สะ
ซอยเลยกลับอะไรกลับโอ้
มัดเนาะ
เออ
ไปมาผู้ช่วยได้กินเนาะ
เออ
ช่วยมันเลยกลับช่วยมันเลยกลับโย
ยังละมาบ่
จังไงเมาทำพันลืมคอ
ไม่โน่ก็ไปเกี่ยวข้าวละ
ลืมละ เอ๊ะ
ลืมละทุแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
ว่า
ลำละ
นั่นตั้มไหมอ่ะ
จะไหน
โอ้เมื่อไรหัวหน้าจะมาอีกได้
โดย
ปิ้งยังเต็มเตาไฟอยู่ได้
มายังเช่ก็ไปได้แล้ว
เอามือชกมาเด้อ
ย่างเซ่หรือบ่
เออ มาเนี่ยในมาเนี่ย
ลืมได้บ่ จะไปเลยบ่
เพิ่นเอาสินมาส่งก่อนเพิ่นว่า กรอบแซ่บคักเลยตัวนี้
ไม่
ยังขวาป้ายเหม็นนะ นี่ก็กินแล้วก็อิ่มละ
มาได้มา
นี่ก็ย่ำ
ปิ้งก็ยังเต็มเตาไฟอยู่เลยบัดนี้
มาเฮาพุ่นเนาะ
เมื่อยยำละ ยังยำเหม็นบ่
มึงวะนั่งมา
เหม็นทันสุกบ่เหม็น
นั่งมันอยู่ตรงไหน
ไม่กินมา
คันว่ากินทะมูได้เหม็นทันได้กินเนี่ยก็อิ่มละ
เมนนะ เมาละ
กิน
โธ่ มาแต่เช้าดิ มะมุก มันตะลิน
ไปหน้าลุงว่ามันนี่นะ
เกิดอยู่พี่
ไม่
บีไป
<laughs>
คือไปเกี่ยวข้าวที่ลุง
บัว
อีโม่ไปเลยบ่ อีโม่ไปบ่มันนี่
ไร
จับประกัดแก
มีเมาเหรอชินเมนนะ
จับไป
บ่เมาบ่แม่นเหล้า
ยาม เริ่มมันเมานะ
จังไรเขาก็หากระไดปีนี้แต่เก่าเขาก็บ่เคยได้
บ่ได้ ค่อยเคยกินอันนี้นะช่วง3 ปีหลังนะเมา หนังมันนะ เขาว่าอัน
เอากินนั่นพลอยไทยเฮอมีเมาเนาะ
โหวานก้อย
แซ่บ
ยามเดือน3เดือน4นี่แหละมันกินวาน น้ำกลางดานนะมันเมาเลยเขาว่าอะไร
คักแท้ใด ซอยนี่ก็เสียงตึดตึดยำกะลั่นกะลั่นได้
หนังมันเนาะคักได้เนาะหนังปุดซีนหรือว่านี่นะ
อืมปนชีนน่ะหาชีนชิมมึงนู้
ตก กูนะ หนังมันก็นาๆเลยหนังมันก็ได้
กินไหม
สิบมันก็ดูได้
เมาก็แค่ในมือพอได้นอน
ยันเมาเมนนะนะ
นั่นหรือไปหาบักไรมือ
แม่แล้วเปล่าว่าเมาเมนเจอ
อร่อย
คักเลย
แค่บ่
คักน้ำก็ลึกๆ
แซ่บกว่าหนังหมูอีก
เธอจะไปทั้งเลยนะ เอ็มสาวน้อยเปล่า
<laughs> แล้ว
คนแนวนี้แนวนี้ได้คนแนวนี้ได้ให้อันผู้สาวน้อยได้
โอ้
มีเม่นได้อาจารย์ผมไม่เคยชนะ
มาแม่ปิงเมนในโอ้คักอะไรได้
อดีตเด้ออดีตเด้ออย่าลืมอดีตเด้อ
ได้
ถ้ามีเอาตัวนี้มาได้
โอ้นั่นอาจารย์ <laughs> และส่วนไปบ่ไป
ไปคาเว
แม่สีได้
แม่เราเสีย
มา
เฮาก็เสียใจนำทุกคนเลย
เพิ่นเสียแม่นะ นี่ครับพอดี
แม่สีเดียวแหละ
ท่านได้กิน
มาก็ได้กินน้ำกันนี่
ปิ้งนี่ก็เลือกกินแล้วได้นี่ได้
กิโลเมตร
อันถือว่าโคยุตป้าก็มากเขายังได้กินอยู่ซุมมันหรือว่าชิ้นแห้งนี่นะ
เธอเอาคามันมาไหน นี่ก็แบ่งให้ในพานกองคาหนากับคาหลัง เพิ่นเมื่อเห็ดกินสู่เขากินนะอยู่เฮือนเพิ่น อิ่มแล้ววะยาแล้วว่ากินปีกนี่นะ
อิ่มนะ
กิน
นะวันนี้ครับเมื่อบ่ในบ้าน
เมื่อได้ชิ้นหมูละ
มาเอาสิหมูเมื่อเห็ดกินอยู่เฮือน
สีดำได้ไป
แม่เพิ่นเสียเลยบ่ได้ไปนำ
มามันก่อน
ได้ไป
วิ่งกินข้าวจะไผ่